สวัสดีครับ พบกับผมดร.เอกฤทธิ์เลี้ยงพาณิชย์กับที่นี่ครับ tiptalktv ที่ที่ผมจะเอาทิปส์เอาเกล็ดเอาเทคนิคง่ายๆมาเล่าพวกเราฟังเพื่อจะสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันทีหลังดูคลิปจบครับ สำหรับวันนี้ครับก็จะเป็นคลิปในเรื่องของ การที่เรามักจะรู้สึกผิดครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานั้นแตกต่างจากชาวบ้าน นั้นหลายคนก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นทำไมไม่เหมือนชาวบ้านแล้วตัวเองก็โดนคนอื่นแซวโดนล้อโดนว่าเป็นประจำต้องบอกก่อนครับคุณไม่ได้ผิดครับ คุณแค่คิดไม่เหมือนคนอื่นเท่านั้นเอง ซึ่งนี่เป็นเรื่องปัจจัยสำคัญเนื่องจากว่าในโลกของเรานี้นะครับโดยประชากรโดยที่เคยมีการสำรวจกันมาต้องบอกว่าจะมีคนอยู่4ประเภทซึ่งใน4ประเภทนี้ประเภทแรกมีอยู่ประมาณ40กว่าเปอร์เซ็นต์ ประเภทที่2อีก40กว่าเอา2ประเภทนี้รวมกันซัดไป80กว่าเปอร์เซ็นต์ อีก2ประเภทที่เหลือรวมกันคือเหลืออีกประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์ดังนั้นจะเห็นเลยครับว่าถ้าพูดเอา4กลุ่มใหญ่มาพูดถึงแล้วใน4กลุ่มใหญ่นี้2กลุ่มรวมกันคือคนส่วนใหญ่ ของโลกใบนี้ ดังนั้นใครก็ตามที่อยู่ใน2หมวดเล็กคุณจะกลายเป็นพวกแปลกประหลาดไปโดยปริยายครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดูแปลกก็จะไม่ใช่เรื่องประหลาดครับคุณไม่ได้ผิดอะไรเลยครับคุณไม่ได้ผิดนะต้องย้ำก่อนนะคุณไม่ได้ผิดครับคุณแค่ไม่เหมือนชาวบ้านรอบๆตัวเอาง่ายๆดีกว่าครับถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่รักสงบคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วๆไปแล้วคุณเจอเด็กแว้นขี่มอเตอร์ไซค์กันมาเสียงดังๆมากันเป็นฝูงคุณจะบอกว่าไอ้พวกนี้ผิด แต่ถามว่าพวกเขาเองเขามองว่าเขาผิดไหมครับ ไม่ถามทำไมไม่ผิดอ่ะใครๆก็แว้นกันไอ้พวกไม่แว้นเนี่ยแล้วมาด่าเราเนี่ยแม่งบ้า พูดง่ายๆก็คือว่าคุณอยู่ในสังคมที่มีคนส่วนใหญ่เป็นแบบไหนมันมักจะกลายเป็นบรรทัดฐานครับ มันกลายเป็นบรรทัด ครับว่าแล้วเราทำยังไงกับมันแบบนี้ได้นะซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่คนอื่นเราจะดูเป็นคนประหลาดทันทีที่คนอื่นนั้นต้องการต่างจากเรา เราจะกลายเป็นคนที่ดูแล้วผิดปกติทันทีที่คนอื่นนั้นคิดไม่เหมือนเรา นะและเราก็จะกลายเป็นคนที่ ไม่สมบูรณ์แบบเมื่อไหร่ก็ตามที่คนอื่นนั้นทำต่างจากเรา ซึ่งนี่คือปัจจัยทั่วไปแล้วที่คุณอยู่ในสังคมครับคนอื่นคิดต่างทำต่างต้องการต่างและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกลายเป็นคุณต่างหากที่กลายเป็นคนที่ต่างจากคนอื่นที่เป็นคนส่วนใหญ่คุณจะโดนมองว่าคุณผิดเปล่าครับคุณไม่ได้ผิดคนที่เป็นนักเลงหัวไม้ตีกันเขาก็ไม่เคยมองหรอกครับว่าเขาผิด หรือประเภทลงสองโรงเรียนคู่อริเจอกันเมื่อไหร่ต้องตีกันเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่คนที่อยู่นอกส่วนนั้นก็จะมองว่าไอ้พวกนี้ผิดปกติ ดังนั้นครับ คุณทำไม่เหมือนคนอื่นคุณคิดไม่เหมือนคนอื่นคุณต้องการไม่เหมือนคนอื่นคุณไม่ได้ผิดครับคุณแค่ไม่เหมือนคนอื่นเท่านั้นเอง แล้วทำไงครับตามน้ำไปครับถ้าคนอื่นต้องการอะไรถ้าคุณไม่อยากจะมีปัญหาในชีวิตคุณอยากอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขคนอื่นต้องการต่างก็ปล่อยให้มันต่างไปคุณก็แค่ตามน้ำมันไปเนียนๆ ถ้าคนอื่นคิดต่างครับเราก็แค่เก็บเป็นความรู้อ๋อ คนในสังคมของเราส่วนใหญ่เขาคิดกันแบบนี้อ๋อคนนี้คิดอย่างนี้คนนั้นคิดอย่างนี้คนนั้นคิดอย่างนี้เราคิดอย่างนี้เนาะ เนาะมันมีความคิดแตกต่างหลากหลายมากเนาะอย่าไปเครียดอย่ากลายเป็นไปโทษตัวเองแค่เก็บเป็นความรู้ว่าอ๋อชาวบ้านเขาคิดกันยังไง และเมื่อไหร่เขาต่างคนอื่นเขามีพฤติกรรมหรือเขาทำในสิ่งต่างๆแตกต่างจากเราเราก็แค่ปล่อยให้เขาทำไปครับแต่อย่าให้เขามากระทบเราก็แล้วกัน คันถ้าคุณสามารถที่จะตามน้ำตามกระแสไม่ไปขัดไม่ไปขวางไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ไม่พยายามปรับให้เขาทำเหมือนเราไม่พยายามที่ทำให้เขาเข้าใจเราเราก็แค่ตามน้ำไปบางส่วนเป็นตัวเองบางส่วนตามเขาบางส่วนให้มันแค่กลมกลืนในสังคมได้คุณก็จะมีความสุข คนอื่นคิดแตกต่างคุณก็แค่รู้เอาไว้ว่าคนส่วนใหญ่เขาคิดยังไง แล้วคุณก็อย่าไปขัดใจกับเขาอย่าไปคิดแตกต่างจากเขาไม่ประโยชน์ครับเพราะคุณเป็นคนกลุ่มน้อยในสังคมที่คุณอยู่คุณก็แค่เก็บเป็นความรู้แล้วก็คุณอาจจะคิดต่างกับเขาได้แต่พูดให้เหมือนกันแล้วกันครับคุณจะได้ไม่เกิดปัญหา แล้วเมื่อไหร่ก็ตามคนอื่นก็ทำอะไรต่างจากเราเราก็ปล่อยเขาทำไปครับเราแค่ป้องกันตัวเองไว้อย่าให้เขามาบังคับเราอย่าให้เขามายุ่งอะไรกับเรา ทำให้เรามีตัวตนเป็นแบบของเราได้เราก็จะสามารถอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุขถึงแม้คุณจะไม่เหมือนคนอื่น นะ ซึ่งเวลามีใครมาวิพากษ์วิจารณ์เราเราก็ง่ายครับมีคำสามคำครับที่ช่วยได้ครับเรื่องของคุณไอเนี่ยเรื่องของผมส่วนเนี่ยเรื่องของเขา นะสามอย่าง ถ้าจะพูดให้มัน ถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านนะครับเวลาใครมาพูดอะไรเอ้ยเฮ้ยทำอย่างนั้นไม่ได้เนี่ยผมว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ก็ตอบไปเลยครับเรื่องของคุณ เฮ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่เหมาะนะเนี่ยเรื่องของผม เฮ้ยใครๆก็ทำอย่างนี้กันเรื่องของเขาหรือพูดภาษาหยาบๆก็เรื่องมึงเรื่องของกูเรื่องของแม่ง ถ้าคุณจำสามคำนี้ได้แล้วบอกตัวเองไว้ได้ครับชีวิตคุณจะมีความสุขมากอย่าให้ใครมากดดันชีวิตของเราต้องบอกก่อนนะครับถ้าตราบใดก็ตามที่การใช้ชีวิตของคุณไม่ไปสร้างปัญหาให้ใคร ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครไม่ไปทำให้ใครอยู่ในอันตรายเมื่อนั้นทุกอย่างที่คุณทำคุณไม่ได้ผิดครับ ตราบใดที่คุณอยู่ในระบอบประชาธิปไตยแปลว่าคุณมีอิสระเสรีภาพที่จะทำอะไรก็ได้ตราบใดที่คุณไม่ล่วงล้ำอธิปไตยของชาวบ้านพูดยังไงก็ตามเมื่อยังไงก็คือตราบใดที่คุณอยากทำอะไรก็ตามไม่ไปกระทบกระเทือนชาวบ้าน ไม่ไปสร้างปัญหาให้ใครอยู่กับตัวเองปัญหาจะเกิดกับตัวเองก็เกิดไปสิ่งเหล่านั้นคุณไม่ได้ผิดครับคุณแค่ต้องการไม่เหมือนคนอื่นใครจะคิดยังไงเรื่องของเขาคุณจะคิดยังไงเรื่องของคุณคนอื่นส่วนใหญ่มองยังไงเรื่องของพวกเขาเราไม่เกี่ยวย้ำนะครับตราบใดที่คุณไม่ไปล่วงละเมิดประชาธิปไตยหรืออิสระเสรีภาพหรือความปลอดภัยของใครคุณทำไปครับคุณไม่ได้ผิด นะในหลักสูตร Who Am I ครับจะเป็นหลักสูตรที่เรามีการพูดถึงในเรื่องของตัวตนอัตลักษณ์ของคนแต่ละคนว่าใครคิดแต่ละคนไทยของคุณนั้นคุณเป็นคนที่คิดอะไรคุณเป็นเก่งเรื่องอะไรไม่เก่งเรื่องอะไรอ่อนแบบไหนซึ่งมันทำให้เรานั้นสามารถจะเรียนรู้และเข้าใจความเป็นตัวตนของเราในการที่จะสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันและในเมื่อถ้าวันนี้คุณอยู่ในสังคมที่คุณต่างจากคนส่วนใหญ่คุณทำได้2อย่างคือตามน้ำไปแบบคนกลุ่มน้อยหรือหาสังคมใหม่ที่คุณกลายเป็นคนส่วนใหญ่และคุณจะมีความสุขในการแสดงตัวตนออกมาได้อย่างชัดเจนเมื่อคุณไปอยู่ในกลุ่มของคนส่วนใหญ่ แต่ถ้าคุณยังอยากอยู่ที่เดิมก็ต้องทำใจครับแต่จะปรับตัวอย่างไรให้คุณสามารถเป็นคนกลุ่มน้อยในสังคมนั้นๆได้อย่างมีความสุขไปดูได้ครับในหลักสูตร Who Am I ครับในเว็บไซต์ของเราพร้อมกับหลักสูตรอื่นๆครับใน tiptalk.tv ถ้าเกิดว่าวันนี้ครับคุณดูแล้วคลิปต่างๆของผมนั้นคุณชอบก็มากดไลค์หรือมาให้กำลังใจขณะเดียวกันครับสามารถกด Subscribe ครับหรือกดติดตามไว้จะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาเมื่อไหร่และถ้าคิดว่าคลิปเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นที่คุณรักอยากให้เขาได้รับรู้สิ่งเหล่านี้ก็สามารถแชร์ออกไปได้ครับสามารถติดตามผมได้ในเว็บไซต์แล้วก็ใน Facebook Fanpage tiptalktv ของเราได้เช่นเดียวกันติดตามกันครับเพื่อให้คุณนั้นสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขถึงแม้คุณจะไม่เหมือนกับชาวบ้านก็ตามสวัสดีครับ